สุดยอดเลยนะเจ้าค่ะ นายท่านไปกันเถอะเจ้าค่ะ
ช่างน่าสมเพชจริงๆ เสร็จข้าละ อย่าพยายามดีกว่า รับนี่ไป แค่นี้คันๆ คิดว่าโชคจะเข้าข้างเหรอ เสร็จข้าละ เรียบร้อย
นายท่านยอดเยี่ยมมากที่สุดเลยเจ้าค่ะ